อย่าลืมนะครับน้าแมวมีเครดิตฟรีนะครับ กดลิงก์ Telegram เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้เรามีโปร สี่ร้อย บาท รับฟรี หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ รับได้ทุกวันเลยนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาหรือเชิญชวน เด็กๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะเฮ้ย ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีครับ อยู่กับช่องน้าแมว Sav@ge นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมค่าย pg นะครับ ชื่อว่า Win Win Won นะครับ ชนะรัวๆนั่นเองนะครับ เกมหมาน้อยชิบะนะเออโอเคนะครับ ใครอายุไม่ถึง สิบแปด ไม่ควรเข้ามารับชมนะครับ ปิดไปเลยนะ เข้าสู่ตัวเกมนะครับ น้าแมวเอาเงินเข้ามา หนึ่งพัน บาทนะครับ เราจะไปดูกติกากันก่อนนะ โอเค กติกาของเกมนะครับก็เป็นเกมสามแถวนะครับ เป็นแบบนี้ โอเค เราดูตัวจ่ายกันนะครับ ตัวจ่ายของเรานะครับ จะมีกระดูกแบบมั่วๆนะครับ อันไหนก็ได้เนาะ จะได้สิบบาทนะครับ แล้วก็เป็นกระดูกอันเดียว กระดูกสองอัน กระดูกสามอันนะครับ แล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ที่เราอยากได้ก็คือหมาชิบะสามตัวนั่นเองนะครับ โอเคครับ น้องแมวจะเล่นเบ็ดละห้าบาทก่อนนะครับ สิบทีก่อนนะครับ ไปลุยครับ กดเทอร์โบนะ พรึบพรึบนี่ไงเนี่ยกระดูกมั่วๆซั่วไงได้สิบบาทนะเออนี่แถวสามครับพรึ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 บทำไมเร็วอย่างอะ <laughs> เร็วจัดนะสามสิบนะขอสามสิบทีไปครับ นี่กระดูกมั่วซั่วนะเอออย่าลืมนะครับน้าแมวมีเครดิตฟรีนะครับ กดลิงก์ Telegram เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้เรามีโปร สี่ร้อย บาท รับฟรี หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ รับได้ทุกวันเลยนะ โอเคครับ ไปต่อครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงกระดูกแถวเดียวไงกระดูกอันเดียวยี่สิบเนี่ยเอ้ยแตกดีเหมือนกันนะทำเป็นเล่นนะเกมนี้นะ ไปครับเออมันเข้าง่ายเหมือนกันนะครับ ดูดิดูดินี่ไงนี่ไงนี่ไงไปครับ กระดูกอันเดียวเฮ้ยทำไมเข้าบ่อยเลยทำไมตั้งรถวะ <laughs> นี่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 ยี่สิบยี่สิบนี่สองอันอีกเนี่ยเข้าบ่อยนะเออโอเค เพิ่มเบ็ดดีกว่านะ ลองสิบทีนะเฮ้ยเดือนสิบบาทสามสิบทีนะไปปึ๊บมาครับ เอื้อเอื้อเอื้อรัวๆเรียบร้อยเอ้ยตัวแตกหนักว่ะดูแตกหนักว่ะภาษาจงภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนไม่มีเลยนะเออยาวยาวเออมาแล้วมาแล้วมาบ่อยๆสิครับ มาบ่อยๆสิครับ เออเนื้อต่อเนื่องเดี๋ยวจบนี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นบาคาร่าต่อนะครับเนี่ยไปรออยู่บาคาร่าที่เด็ดนะเออไปครับ เปิดกระดูกมั่วซั่วนะ ไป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  ไปโอ้โหเล่นตั้งนานเรียบร้อยโดนด้วยนะครับโดนเก้าสิบบาท <laughs> โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าแมวด้วยนะครับแล้วก็น้าแมวจะไปเล่นบาคาร่าต่อนะครับ อย่าลืมติดตามกันมาเยอะๆนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆติดตาม เพจ Facebook นะครับ ชื่อว่าน้าแมว Sav@ge ช่องทาง Facebook ที่ Uncat Sav@ge นะครับ และมีช่องทาง Twitter นะครับ เป็น Uncat Sav@ge นั่นเองนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกันมาเยอะๆนะครับ เรามีช่องทางน้องใหม่คือ Telegram นะครับ จะเป็นน้าแมว Sav@ge X แอล ซี บี สามหกห้า นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ